เดี๋ยววันนี้เราก็จะออกไปเที่ยวกันก่อนตอนเช้านะครับ ตอนแรกเราจะไปที่ Victoria Queen Victoria Market นะครับ Queen Victoria Market จะเป็นตลาดขายของแบบ ชาวบ้านชาวบ้าน แล้วก็มีทั้งของสดของแห้งของที่ระลึกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปซื้อกันนั้นก่อน อันนี้คือถนนยามเช้าของชาวเมลเบิร์นนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาวันอังคารนะทุกคนก็จะดูแบบเร่งรีบเร่งรีบแต่ก็ไม่เท่าญี่ปุ่นนะ เขามีอีรถนี้ให้เช่าด้วยแหละ จักรยานก็มี แต่ว่าเราไม่รู้เช่าอย่างไร แต่ไม่เป็นไรเราขึ้นรถ tram ได้อยู่แล้ว เพราะว่า tram ที่เนี่ยใน CBD เนี่ยก็คือฟรีนะครับ CBD ก็คือเป็นแบบคล้ายๆมันนอกจากอะไร Center Business District หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าใน center เนี่ยก็คือจะขึ้นได้ฟรีนะครับ มันจะมี free zone อยู่ ซึ่งโรงแรมเรากับสถานที่ท่องเที่ยวทุกอันนะครอบคลุมอยู่ใน free zone นี้ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องเสียเงินเลย อันนี้ อ่ะ48ก็ได้มั้งอ่ะ สักอันหนึ่ง อันนี้เราจะเห็นเป็นสลิงอยู่บนนี้ใช่ไหมสีน้ำเงิน คือถ้าเกิดเราต้องการจะลงอ่ะ ปุ่มไม่มีนะจ๊ะ เราก็ดึงสลิงสีน้ำเงินนี้ เราก็ลงรถ tram มาที่สถานี William Street number 3 แล้วเราก็ต่อรถสาย 58 ไปก็จะถึง Queen Victoria Market เลย เราก็มาต่อนี้สาย 58 ตรงนี้ ที่ Collins Street ไม่มีคนเลย คนหายไปไหนหมดจ้า นี่ไง อันนี้ก็คือ free zone ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปอันนี้ Queen Victoria Market ตรงนี้ เมื่อกี้เราขึ้นมาจากประมาณแถวๆนี้ หรือแถวๆนี้จะไม่ได้ อ่ะ แถวๆนี้เราขึ้นจากตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะแบบปลื้ดไปตรงนี้ แล้วเราก็จะปลื้ดไปตรงนี้เลยนี่ เราจะมาตรงนี้ที่ Queen Victoria Market ในพื้นที่สีเขียวเนี่ยก็คือเป็น free zone เราสามารถขึ้นลงได้ฟรีแบบไม่จำกัดครั้ง เขามีสัญลักษณ์นี้ด้วยแหละ Beware don't cut in front of the trams ก็คือระวังแรด อ้าวเขาให้ระวังเราสิ เพราะบิวสั่งแรดอยู่แล้ว
Why is it terminated? Like, there's no official reason.
อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่ Queen Victoria Market เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตลาดเขาบอกว่าเปิด6โมงเช้า แต่ว่าตอนนี้ประมาณสัก9โมง ประมาณ9โมง ร้านก็ยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ อ่ะให้ดูร้านดีกว่าไม่อยากดูหน้าบิรุซังหรอกทุกคนรู้ บรรยากาศนี้ก็จะเป็นประมาณเป็น ห้องแถวเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาบอกว่าเป็นตลาดแบบว่าบ้านๆแบบชาวบ้านก็จะมาขายของกัน วิวด้านหลังก็จะแบบเป็นเมืองเงี้ยสวยจริง ๆ เลย อันนี้คือเรามาช่วยเขาเปิดร้านใช่ไหมเนี่ย ก็คือว่า จริงๆด้วยเรามาช่วยเขาเปิดร้าน ช่วยไหมจ๊ะ ดูๆไปแล้วก็ประมาณน่าจะจตุจักรบ้านเรานะ เพราะว่าขายของแบบสากกะเบือยันเรือรบ เสื้อผงเสื้อผ้าอุปกรณ์การช่างอุปกรณ์การครัว หรือว่าอาหารก็มีครบหมดเลย อุ้ยนาฬิกานี้ถูกมากอะแค่5เหรียญเองอะอันนี้แบบว่า10เหรียญเท่านั้นอะอันนี้ก็มาเป็นผลิตภัณฑ์ของเขาอะไรกันอ่ะ instant noodle มาม่าด้วยละจ้าเขาบอกว่าน้ำผึ้งของที่เนี่ยคือเป็นของมีชื่อเสียงโหอันนี้คือน้ำผึ้งแบบว่ามาเป็นลังเลยอะวันนี้ก็มาเป็นผักไม้แอปเปิลนี่น่ากินน่ากิน แต่ว่านี่คือลูกเล็กกว่าที่ญี่ปุ่นสักนิดนึง อันนี้คืออะไร อันนี้คือ passion fruit ใช่ไหมโห passion fruit นี่แบบเงาแบบเหมือนเป็นพลาสติกเลยอะอุยสาลี่ก็น่ากิน สับปะรดด้วยจ้า อันนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ญี่ปุ่นน่ากินกว่าอันนี้ ขอบอกจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบแมคคาเดเมียนะ แมคคาเดเมียก็เป็นของที่มีชื่อนี้เหมือนกัน มีถั่วหลายๆแบบด้วย อันนี้คืออะไร อันนี้คือฟักทองหรือทำไมฟักทองมันแบบ มันมีแกนอยู่ตรงริมอย่างนี้นะมันแกนไม่อยู่ตรงกลางหรอ อันนี้ฟักทองปกติ อันนี้ฟักทองไม่ปกติ อ๋อ คือรูปเป็นแบบนี้นี่คือเป็นรูปแบบนี้ โอ้กล้วยนี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวอ่ะ กล้วยออสเตรเลียนี่คือทั้งใหญ่ทั้งยาว อ่ะเฮียวจะซื้อเมลอนละจ้า อันนี้คือราคา8เหรียญเท่านั้น อันนี้ก็มีมังคุดด้วย อันนี้พอเราซื้อปุ๊บเราก็บอกให้เขาตัดให้เลยก็ได้ พ่อค้าเขาใจดีมากเลยตัดให้เราด้วย ใบตองก็มีขายในราคา4เหรียญ แปลว่าถ้าเกิดเราจะทำอาหารไทยเนี่ย ที่นี่ไม่น่าขาดแคลนอูเห็นกล้วยแล้วเห็นใบตองนี้แบบว่าอยากจะกินไอ้นั่นเลยอะอะไรนะข้าวต้มมัดอูอันนี้คือฟักทองเลยอะแบบน่าจะเป็นฟักทองที่เขาทำในฮาโลวีนหรือเปล่าแบบมันใหญ่ใหญ่เหลือเกิน โอ้อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดแบบว่าจัมโบ้อะโวคาโดแบบอะโวคาโดยักษ์ คือฝรั่งนี่ไซส์ใหญ่จริง ๆ เลยอะทุกอย่างมันใหญ่หมดไปเลย อันนี้ก็คือเป็น radish อันนี้คือคุณนายแม่ยักษ์อยากจะกิน แต่เสียดายเอาเข้าญี่ปุ่นไม่ได้ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตแล้วก็น้ำผลไม้ อันนี้คือแบบว่าส้มแบบดูเหมือนพลาสติกมากอะเชอร์รี่ก็แบบดูเหมือนพลาสติกมากเชอร์รี่อันนี้คือกิโลละ50เหรียญ อันนี้ก็เป็นผลไม้แห้งนะมีอินทผลัมด้วย ทับทิมนี้คือบอกว่าแกะแบบแกะให้เป็นเม็ดๆใส่กระปุกนี้เลยกระปุกละ5 เหรียญ วันนี้มังคุดอุ้ยมังคุดนี่แพงแพงกินเมืองไทยถูกมาก อันนี้คือกิโลละ40 เหรียญ อุ้ยอันนี้น่ากินเดี๋ยวซื้ออันนี้กินดีกว่า อันนี้แบล็คเบอร์รี่เขาก่อนซื้อกินที่ไอร์แลนด์มาอันนี้ก็ เป็นราสเบอร์รี่อันนี้คืออร่อยมาก ดูสิเมื่อกี้ซื้อกล่องละ10อันนี้2กล่อง12ตายละเสียค่าโง่ แล้วทำไมดอกของออสเตรเลียมันหลอมแหลมอย่างเงี้ยเนี่ย หูอันนี้ก็เห็ดออสเตรเลียอุ้ย เห็ดออสเตรเลียก็ย้ายใหญ่ อันนี้ก็เป็น อะไรนะ หอยแมลงภู่ น่ากินอย่างยิ่ง อันนี้ก็เป็นร้านขายเนื้อขายหมู หูน่ากินมากๆเลยเห็นแบบอยากทำสเต็กกินเลยอ่ะ อยากจะบอกว่าอุ้ยนี่เนื้ออย่างเงี้ยน่ากินมากๆอยากจะบอกที่เนี่ยคือเนื้อมันถูกกว่าผักยังไงก็ไม่รู้ว่า คือพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราจะไม่อยากกินผักเลยเพราะเนื้อมันถูกกว่า อุ้ยไส้กรอกนี้ก็น่ากินน่ากิน โอ้นี่คือสมองของแพะ อันนี้คืออัณฑะของแพะเหรอเนี่ย โอ้อันนี้ก็เป็นตลาดอาหารทะเลมีปลากุ้งหอยปูปลาขายอุ้ยกุ้งน่ากินมากๆดูปลาที่ออสเตรเลียเนี้ยเป็นปลาทูน่านะเขาไม่ค่อยมีเป็นโอโทโร่อะมีแต่ปลาแบบอากามิธรรมดา อันนี้มีโฮตาเตะด้วยอุ้ยกุ้งก็น่ากินไปหมดเลย อู้อันนี้คืออะไรอะ crayfish tail อันนี้คือ lobster นะราคาอันนี้คือต่อกิโลใช่ไหมกิโลละ95อ๋อ lobster อันนี้ ครึ่งตัวนะ40 เหรียญ อันนี้เขามีขนแกะขายด้วยเนี่ยเขาบอกว่าจาก95เขาลดให้เหลือ50แต่เราซื้อที่อีเกียได้นะ อันนี้ก็แบบเป็น the best one แบบมันแบบนุ่มจริงๆคือแบบมันหนามาก เข้ามาอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนของขายของแบบรองเท้าที่เขาบอกรองเท้าอัคนี่คือแบบดีมากเพราะว่ามันต้นกำเนิดจากที่นี่ใช่ไหมนี่คือแบบรองเท้าแบบขนแกะจริงๆ ดูสิอันนี้คือคู่ละ30 เหรียญเท่านั้นคือแบบ clearance sale เครื่องข้อมูลนั้น20 เหรียญถูกถูกถูกเลยเช่นนี้เนี่ย อันนี้คือของเล่นสำหรับเด็ก โปเกมอนในราคา2เหรียญเท่านั้น อันนี้เหมือนกับว่าน่าจะปริ้นจากอะไรนะ 3D printer อันนี้คืออะไรอ่ะ คิดลึกอีกแล้วนะเนี่ย
Very exciting.
อ๋ออันนี้เป็นบูมเมอแรง ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง ขว้างไปยิงแรงไม่กลับมาเลย วันนี้แบบที่เปิดขวดไวน์ น่ารักมากอุ้ยนี่มีครกด้วยครกไม่กล้าใช้อะกลัวสีมันลอก เนี่ยคือจตุจักรแหละคือขายสัตว์เลี้ยงด้วย อันนี้ก็คือในตลาด นัดจริงๆเลยนะเนี่ย คือที่เนี่ยอาร์ตก็มีเยอะมากๆแล้วก็ราคาถูกถูกแหละ โอ้ยนี่ถามคนขายอันนี้คือ กระเจียวแคนการูคือกระเจียวของจิงโจ้จริงๆเลย อันนี้คือของจริงๆคือกระเจียวจิงโจ้น่าสนใจ ในราคา35เหรียญ ได้ครีมลกแกะมาในราคา2กล่อง2กระปุก10เหรียญเท่านั้นถูกถูกมากๆอ๋อนี่เป็นเครื่องดนตรีด้วยแหละเนี่ยอันนี้คือ โดเรมีฟาโซลาที เสียงเพราะเหมือนกัน อ๋อมันเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองของเขาเหรือนี่ โอ้นาฬิกาพวกนี้สวยๆแหละ
Two, three, four. Here, beautiful. 1, 2, 3. Here, beautiful. What is this one? One butterfly, butterfly. 1, 2, 3. Butterfly sitting on the flower tree. Eight touch here.
อ๋อพอเขาเขียนเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นประมาณอย่างนี้เลยให้เขียนชื่อเราเองได้
One, 1, 2, 3. One more this one here. 1, 2, 3. What looks like 1, 2, 3. Here, you. 1, 2, 3. Must now, must. Rough now, rough. 1, 2, 3. Rough, rough. And flag this one. One flag, second flag. Now far away. One little boat. Sailing boat, sailing.
อันนี้ก็ประมาณเป็น อยู่ในโซนของอาร์ต มีวาดกระเป๋าวาดป้ายอะไรต่างๆ เราก็เสร็จจาก Queen Victoria Market แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ Statue State Library นั่งรถ tram ไปเหมือนเดิม อันนี้เราก็มายืนรอ รถ tram กันกลางถนนเลย เดี๋ยวรถ tram จะมาทางด้านนี้ แล้วก็มายืนที่หน้า State อะไรนะ State Library อันนี้จะเป็นห้องสมุดหอสมุดของประชาชนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน อันนี้เขามีแบบว่าเล่นหมากรุกกันแบบ บนพื้นถนนเลยด้วย อันนี้ก็เป็นรูปปั้นม้า แต่ว่ามีข้อสังเกตคือว่าทำไมเขามัดหางม้าไว้ เพื่อที่จะได้แบบว่าสะดวกในการรบหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้เขาก็จะมีเป็น free exhibition ด้วย อันนี้เป็นอุปกรณ์การเดินทางของเขา ซึ่งเนี่ยบิรุซังก็ใช้กล้องอันนี้เลยเนี่ยในการถ่ายคลิปของ YouTube ครั้งแรกในชีวิต อันนี้ก็เป็น hall ที่เขาอ่านหนังสือกัน โอ้ มันสวยงามยิ่งยิ่งนัก ความยิ่งใหญ่อลังการ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็ต้อง ส่องลงมา เราก็มาดูวิวจากข้างบน เราจะมองเห็นวิวแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็น exhibition ชั้น 2 ไม่ใช่ชั้น2สิ อันนี้คือชั้น 4อ่ะเดี๋ยวเราก็ กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไป ทำงานกันต่อ แล้วเดี๋ยวเย็นค่อยไปเที่ยวกัน แล้วเราก็มาเจอ อันนี้คือเป็นโบสถ์เซนต์พอล อ่ะเรามาถึงแล้วเราก็จะแวะเข้าไปที่โบสถ์สักหน่อยนึง เมื่อกี้กำลังประกอบพิธีกรรมอยู่ เราไม่สามารถถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ แต่ตอนนี้คือประกอบพิธีกรรมเสร็จแล้ว เราสามารถถ่ายได้ อันนี้คือให้เห็นข้างในโบสถ์ว่าสวยงามมากๆ ดูความ งดงามวิจิตรอลังการ อันนี้เราก็เดินมาถ่ายถึงข้างหน้าเลย อันนี้ก็เป็นกระจกแบบ กระจกเงา ไม่ใช่เงาสีกระจกสี อันนี้เป็นของที่ระลึก อันนี้ก็บอก Made in Bethlehem คือทำมาจาก แหล่งกำเนิดของพระเยซูเลย อยากจะบอกว่ารถ tram ที่นี่ซิ่งมากเลยอ่ะดูสิ วันนี้เรามากินอาหารกลางวันกันที่เดิมแต่ว่าเราจะสั่งเป็นอาหารไทยวันนี้เฮียวเขากินอันนี้ด้วยแหละเป็น ต้มยำ Is it ต้มยำ noodle อ๋อต้มยำซุป noodle อ๋อ noodle อันนี้คือเป็นต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ตอนแรกก็บอกว่าสั่งส้มตำแล้วก็นึกว่าเป็นส้มตำปรากฏว่ามันคือต้มยำเขาสลับกันระหว่างส้มตำกับต้มยำ อันนี้ก็คือแกงเขียวหวาน กับข้าวสวยในราคา 16.9 เหรียญ แกงเขียวหวานที่นี่ก็จะใส่ อันนี้คือซูกินี่ใช่ไหม แล้วก็ แครอท แปลกมากเป็นแกงเขียวหวานที่แบบมี แครอทมีซูกินี่แต่รสชาติก็โอเคอยู่นะ แล้วก็มี ข้าวโพดอ่อนแล้วก็มี ยังไงข้าวโพดอ่อนแล้วก็มีพริกอะไรพริกหยวกใช่ไหมหรือพริกยักษ์มันประมาณนั้น ข้าวโพดอ่อนก็นี่ข้าวโพดอ่อน ตอนนี้เราก็ออกมาที่สถานี Flinders Street เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเที่ยวรอบๆแถวๆสถานีนี้กัน และโบสถ์เซนต์พอลคาธีดรัลก็จะอยู่หน้าสถานี Flinders Street Station ตรงนี้เลย เขาบอกว่าที่เมลเบิร์นเนี่ย วิตามินเนี่ยแบบถูกมากเลยนะโดยเฉพาะ Blackmores นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาซื้อกันวิตามินนะครับเขาบอกว่าร้านที่ถูกก็คือร้าน Chemist Warehouse แต่เพื่อนถามเพื่อนนะเขาบอกบางทีมันก็ไม่ได้ลดทุกอันนะมันมีเฉพาะบางสินค้าลดอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเราเข้าไปดูก่อน ถูกก็ซื้อไม่ถูกก็ไม่ซื้อ อันนี้คือสถานี Flinders Street จะเป็นอาคารที่แบบว่าเก่าแก่แบบนี้อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยแถวเนี้ย โอ้ยที่นี่มีร้านไดโซด้วยเหรอ นี่แล้วก็ร้าน Chemist Warehouse ก็คือติดกับไดโซนี้เลย
Listen.
เราเข้ามาเช็คในร้านไดโซก่อน ก็จะมีอุปกรณ์เหมือนไดโซที่ญี่ปุ่น ราคาถ้าไม่ติดก็คือ$1หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ Almost every item is $3.30 โอ้แพงแพงมากแพงมาก ไม่ควรซื้อยิ่งไปซื้อที่ญี่ปุ่นดีที่สุดโอ้นี่ที่ญี่ปุ่นขาย100 เยนเท่านั้น อันนี้คือ 3.3 เหรียญโอ้แพงแพงไม่เอา และร้านนี้ก็คือเป็นร้าน Chemist Warehouse ซึ่งเราจะเข้ามาซื้อกันข้างใน เดี๋ยวเรามาดูซิว่าวิตามิน แบบไหนที่ถูกบ้าง อ๋อนี่มีน้ำหอมน้ำหอมด้วย น้ำหอมแล้วก็วิตามินเราจะดูวิตามิน ดูแล้วก็จะประมาณร้านขายยาบ้านเรา ประมาณร้านบูธกึ่งกับร้านวัตสันประมาณเช่นนั้น นี่อันนี้ก็จะมีวิตามินของคุณแม่ด้วยนะ คือเป็น Centrum Woman 50 plus จริงๆคุณแม่จะเป็น 70 plus นะ อันนี้คือแบบ 15 เหรียญเองอุ้ยนี่ถูกมากถูกมาก ซื้อที่ญี่ปุ่นประมาณขวดมา3,000 4,000 อันนี้คือ1,600 เยนถูกจริงๆ ซื้อ แล้วก็ Centrum for Man ด้วย Centrum for Man ก็ 15 เหรียญเอาซื้อซื้อซื้อ แล้วเนี่ยคือมันจะมี Centrum แบบที่ไม่มีขายในเมืองไทยเยอะมากเลยอะ คือแบบมีหลายแบบมากๆเออ enjoy enjoy โอ้เราเจอ Blackmore แล้ว อันนี้ก็ เหมือนราคาถูกกว่าเมืองไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เขาบอกถูกก็เชื่อเขาแล้วกันอะ คืออันนี้เขามีแบบเป็น hair skin ด้วยนะ คือแบบ ผมผิวหนังแล้วก็เล็บ โอ้หรือเราจะต้องเอาแบบนี้ดีเนาะ อันนี้ก็เป็นวิตามินรกแกะด้วยแหละ placenta โอ้ยถูกมากถูกมากได้กูรุตเลยในราคา 108 เหรียญเท่านั้น อันนี้แล้วก็เดิน มาเที่ยวในเมือง เดินช้อปปิ้งย่านร้านค้าคือมั่วๆซั่วๆไปหมดเลย แล้วก็แวะมากินร้านอาหาร Chinese bar เราก็สั่งหลักซาซึ่งมัน Chinese ตรงไหนวะเนี่ย ส่วนเห็นก็สั่งอุ๊ยอันนี้น่ากินมากเลยอะ เมื่อเรากินอิ่มแล้ว เราก็บอกคุณนายแม่ว่าเราซื้อวิตามินมาได้ราคาถูกมาก คุณนายแม่ก็บอกว่างั้นซื้อมาอีก 3 กล่องเลยจ้า ดูวันหมดอายุนะ แล้วก็ซื้อแบบมาตุนไว้เลยอ่ะโอเค ต้องไปซื้ออีก แต่ว่าไม่เป็นไร มีสาขาเยอะ เดี๋ยวก็เดินไปสาขาที่ใกล้ ๆ กัน เราก็เดินผ่านโบสถ์หนึ่งโบสถ์ซึ่งเราไม่รู้ว่าโบสถ์อะไร แต่ว่าเห็นมีคนมาถ่ายรูปกัน เราก็เลยเข้ามาถ่ายรูปบ้าง อ๋อ นี่คือโบสถ์เซนต์ฟรานซิสเชิร์ชนั่นเอง อ่ะเราก็กินที่ ร้านของคุณกิ้งออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณกิ้งก็แนะนำว่าเอ้ยเดี๋ยวเดินไปตรงนี้นะ แล้วก็จะไปที่ตึก ANZ นะ แล้วจะไปเจอแบบเป็นธนาคารเป็นตึกที่แบบคล้ายๆในแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูสักหน่อยก่อนละกัน ก็ขอบคุณคุณกิ้งนะครับ ที่อุตส่าห์เลี้ยงเค้กเรานะครับแบบ รู้สึกเกรงใจเกรงใจ บอกคิดตังค์ด้วยคิดตังค์ด้วยก็ได้คุณกิ้งก็อุตส่าห์คิดมาในราคาที่แบบโอ้ยเหมือนจะให้ฟรีอ่ะ คิดอย่างนี้ไม่คิดดีกว่า แต่ว่าขอจ่ายหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเกรงใจเกรงใจ อู้ดูตึกนั้นสิแบบว่า ไม่เห็นยอดตึกอ่ะ อ๋อตึกนี้ไงเป็น ANZ Bank นะครับ อันนี้เป็น Museum and Gothic Specialist Hub เขาบอกว่าอันนี้คือเป็น museum ของแบงก์ ANZ นะครับ เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่ข้างหน้าแล้ว เขาบอกว่าอนุญาตให้ถ่ายรูปได้ เพราะฉะนั้นโอเคเราถ่ายรูป และวิดีโอ อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ ATM ทำไม ATM เขาอยู่ใน museum แล้วล่ะ เรายังใช้อยู่เลยนะ อันนี้คือเครื่องเบิกจ่ายเงินสมัยโบราณหรือนี่ ตั้งแต่ปี 1992 อันนี้คือเครื่องอ่าน Black Light อันเนี้ยเคยเห็นเขาใช้ที่เมืองไทยอยู่ ก็คือเอาสมุดบัญชีเนี่ยไปส่อง Black Light เพื่อจะเห็นแบบลายเซ็นที่เราเซ็นไว้ด้านหลังสมุดเนี่ย ไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังใช้อยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าอันเนี้ยอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้ว แปลว่าอันนี้คือล้าสมัยแล้วหรือ ส่วนอันนี้ก็เป็นตราชั่งที่แบบชั่งทองชั่งเงินหรือเปล่า สมัยก่อนนู้นเนาะอาจจากมุมนี้ไม่เห็นเงาสะท้อน อันนี้คือเป็นอุปกรณ์สื่อสารสมัยโบราณอ๋อนี่คือโทรศัพท์ใช่ไหมเนี่ย มีหูฟังอันนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นไมโครโฟน แล้วก็อันนี้จะเป็นเวลาคนโทรมาก็จะดังกิ้งกริ๊งกริ๊งกริ๊งซึ่งพัฒนากลายเป็นโทรศัพท์ Cisco แบบนี้แล้ว อ๋อ อันนี้คือ Cisco IP Phone ด้วย IP Phone ปี 2024 อ้าว ก็ปีนี้นี่หว่า อันนี้ก็เป็นเครื่องพิมพ์ดีดสมัยโบราณโบราณโอ้นี่คือเครื่อง IBM PS2 Portable Computer อ๋ออันนี้คือประมาณแล็ปท็อปเครื่องประมาณแรก ๆ ของโลกเลยไหมเนี่ย โอ้มันใหญ่ไหมเนาะเดสก์ท็อปสมัยนี้ยังเล็กกว่านี้อีกเนาะ ยังมีเครื่องใส่ floppy disk ด้วยสมัยก่อนเนี่ย floppy disk แบบขนาด 2 นิ้ว 2.5 นิ้วเนี่ยคือแบบเป็นอะไรที่แบบว้าวมากเพราะมันเล็ก แล้วอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เครื่องคิดเลขหรือว่าเครื่องพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่มีอธิบายไว้ อ๋อ มันคือเครื่องบวกเลขแหละ มันคือ adding machine คือ add อย่างเดียวคือบวกอย่างเดียวลบไม่ได้ อ๋อ มีอันนี้กับอันนี้ อันนี้คือเครื่องบวกเลข แล้วอันนี้ก็คือลูกคิดแบบจินตคณิต ถ้าเกิดลูกคิดจีนเนี่ยข้างบนมันจะมี 2 อัน แล้วข้างล่างมันจะมี 5 อัน แต่ถ้าเกิดแบบจินตคณิตข้างบนจะมี 1 อัน แล้วข้างล่างจะมี 4 อัน อันนี้คือเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่ใช้ในธนาคาร ANZ อันนี้คือบอกอันนี้มีชื่อย่อว่า Imansa อันนี้คือด้านหน้านะ เดี๋ยวมาดูวงจรด้านหลังกัน นี่เขาเปิดวงจรให้ดูด้วย นี่อันนี้คือวงจรด้านหลังก็จะเป็นเช่นนี้ คือธนาคารเนี่ยสถาปัตยกรรมนี่คือแบบว่าเป็น โกธิกมากๆ คือแบบดูแล้วเหมือนโบสถ์มากกว่าจะที่เป็นธนาคาร ตอนนี้เราก็เป็น อีเบียระเริงเมืองอยู่นะจ๊ะใน เมลเบิร์นนะจ๊ะก่อนที่เราจะกลับเราก็ขอ enjoy การ walking ในเมืองก่อน ดูแบบสถาปัตยกรรมไปเรื่อยๆ อันนี้เราก็เข้ามาใน Royal Arcade Shopping Center คือแบบว่าโอ้ยสวยมากๆอ่ะ เราก็ได้เวลาอันสมควรเลิกในการ กลับโรงแรมแล้ว เดี๋ยวเรากลับโรงแรมไปเอากระเป๋าก่อนแล้วเราก็ไปสนามบินกันต่อ